โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้องนะครับผม สวัสดีแล้ว กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะนะครับ
อย่า
อ่า
รอยจะได้
กับช่องนะครับรอลุงคนรักแมคโครเนาะนะครับผมนี่ คลิปนี้ก็พามานั่งเนาะนะครับ นั่งห้อง control SANY นะครับ SANY SY สองศูนย์ห้า C นะครับนี่ กับพี่กิตนะครับเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ SANY ใหม่แกะกล่องของเราผ่านมาแล้ว สามสี่ เดือนเนาะ งานวันนี้ก็จะอยู่กันถึงมืดเลยพี่น้องนะครับพามานั่งห้องเก๋งเนาะ ดูการขุดยกร่องนะครับปลูกมะพร้าวนะครับกับรถคันใหญ่ๆเนาะติดปีก นะครับ นี่ นี่ข้างหน้าก็ไม่ใช่ใครครับพี่ชายพี่กิตนะ นี่ครับคนบัญชาการเกม <laughs> ขุดตรงเป๊กเลยครับพี่น้องโอ้โห นี่ นี่ ใครสนใจเนาะสนใจนะครับ พื้นที่เนาะพื้นที่ขุดนะครับ เอาเอาแต่สุราษฎร์พอเนาะพี่เกียรติเนาะ อ่ะ
อืม เอาไปไกลเลยขี้เกียจ
ขี้เกียจครับพี่น้องนะครับพื้นที่สุราษฎร์เนาะ
สุราษฎร์ก็ทำไปตันอยู่แล้ว
สุราษฎร์ก็เอาไม่ทันแล้วนะแต่ถ้าใครสนใจนะครับที่ว่าอยากให้ขุดเนาะเห็นงานที่สวยแบบนี้นะครับราคาเป็นกันเองนะครับไม่แพงไม่อะไรไม่ถูกใจไม่เอาตังค์นะครับนี่แต่ว่าเซ็นสัญญากันไว้ก่อนนะ <laughs> ก็สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับนี่ นะครับใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าจะติดต่อโดยตรงนะครับ กับพี่คิดเลยนะครับผมนี่ งานขุด พื้นที่ทั้งหมด
สิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ด ไร่นะครับว้า คลิปแรกที่ผมบอกไปเกือบถูกผมบอกว่ายี่สิบนะครับนี่สิบเจ็ดไร่ ก็งานก็มีขุดสระ ลูกหนึ่งนะครับพื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ เสร็จไปแล้ว สวยๆงามๆ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมกัน แต่ตอนนี้เรานั่งอยู่ในห้องก่อนดูกัน ขุดนะครับ ก็เรียกอันนี้นะพี่เกต
อะ
เขาเรียกยกร่องใช่ไหมพี่
ยกร่อง
เอาปลูกมะพร้าวปกติเนี่ย
ยกร่องสวน
ยกร่องสวนนะครับนี่ผมก็ไม่ค่อยรู้เนาะนะครับไม่เคยเห็น เราก็มานั่งชมการทำงาน
สวนปาล์มสวนมะพร้าว
สวนปาล์มสวนมะพร้าว คล้ายๆกันครับพี่เกตมะปาล์ม
เหมือนเหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้แต่ไม่ตรงปลูกมันทำไมมันกว้างจังเลยเนี่ย
ฮะ
ไอ้ที่ว่าเราจะปลูกทำไมมันกว้างแท้ ไอตัวนู้นที่เราไปครั้งก่อนทำไมมันไม่กว้างอะพี่กิต
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไม่ไอพื้นไอฐานฐานมันเนี่ยข้างบน
อ๋อตรงนี้กว้างใช่ไหม
ครับ
แล้วแต่เจ้าของ
อ๋อแล้วแต่เจ้าของ อ๋อนี่คือตามสเปคเขาเหรอเนี่ย โอ้โห นี่ครับรถอ่ะ
อันนี้ อันนี้ประมาณเมตร
มาแล้ว โอ้ มาแล้วครับมาแล้วลูกสาวคนสวยพี่กิต ใช่อยู่อะไรพี่กิต ฮะ ลูกสาวพี่กิตเลย
อืม
โอ้ เนี่ยโอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับวันนี้เราอยู่วันสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับเนาะแต่ว่าน่าจะอยู่ไม่ถึงนะครับ
ตัวกินเงินนะ
ฮะ
ตัวกินเงิน
อะไรนะ
ตัวกินเงิน
อ๋อ เดี๋ยวเจอกันใน TikTok แล้ว อ๋อ อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์กันนั่นเหรอ
อืม
โอ้โห
ขี่ไปบ้านอยู่โน่นนะ รถถัก
อ๋อนอนนอนนอนอยู่นอนสักนะ
อืมนอนบ้านแม่นอนบ้านมันนั่นเลยแม่
ครับ
อยู่กับแม่
อืม โอ้แต่ คนละคนละทรงเลยเนาะพี่กิตเนาะ กี่คนนะพี่กิต
ลูกอ่ะ
ไม่อ่าทั้งหมดนะครับพี่
เก้า
เก้าคน
ลูกเมีย ผู้ชายสาม ผู้หญิงหก หลานสิบแปดแล้วตอน
<laughs>
ของพี่ของพี่คนเดียว
ก็ก็แสดงว่าไอ้ตรงนี้ขุดขุดนี่เสร็จปุ๊บไปบ่อเล็กบ่อเล็กก็ไปโคกหนองนา
บ่อเล็กน้อยประมาณวัน วันกว่า กว่าจะเป็น โรงงานนี่ก็เสียเวลาแล้วแน่นอนเปลี่ยนงานใหม่เนี่ยเสียเวลาเป็นแป๊บ
ครับ
ย้ายรถมั่งไง เริ่มงานมั่งกว่าจะได้เริ่มงาน
สไตล์เดียวกันเนาะเวลาขับเนาะ เวลาเขาแก่จะไม่มาดูเหมือนกันนะอันนั้นก็ดี ไม่มายุ่งไม่วุ่นวายเลยอะ
ส่งแต่น้ำมันอย่างเดียว
<laughs> ส่งแต่น้ำมันอย่างเดียวครับใช่พี่ เวลาเราลากแบบนี้มันต้องเลี้ยงด้วยเหรอพี่เกียรติ
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงสวิงด้วย อ๋อ
มันไม่มันไม่ตรง ถ้าลากตรงๆมามาก็มันมามาแบบเนี้ย
ครับ อืม ไอ้ที่ว่าพวกน้องนาโมเดลใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ เห็นว่า มันโทรมาเมื่อกี้บอกว่าเนื้อที่ไร่เดียวเอง งบสี่หมื่น
งบสี่หมื่น แต่ถ้าว่าทางภาคใต้แบบนี้ภาคกลางสวยนะเราปลูกผักเนาะ
อันนี้มันดินเค็มด้วย
ครับถ้าปลูกผักดินขุดยกร่องแบบนี้สวยเลยปลูกผักแล้วน้ำตรงกลางมันโอ้ แล้วทางภาคใต้ภาคกลางมันไม่ค่อยดินไม่ค่อยสเออสไลด์ด้วยนะครับพี่กิตเนาะ น้ำเต็มบ่อมันอุ้มน้ำไว้นะ
ดินเหนียวดินแข็ง
อืม
อย่าให้มันปนทรายเยอะถ้าปนทรายเยอะพังไม่หมดเลย อันนี้ทรายมันน้อย ทางฝั่งอีสานปนทรายเยอะ
ใช่ กดไปมันซ้ายนะขนาดในในนายังซ้ายอะ กดไปดินสไลด์นะ โอ้ ตรงกิบเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยสวยๆครับพี่น้อง สวยๆเลย นะครับ นี่ อย่างว่าครับใครสนใจนะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะอยากได้แบบไหนขุดแบบไหนนะครับไม่เน้นไกลเนาะเน้นสุราษฎร์นะครับนี่ ไกลบ้านขี้เกียจขับรถครับ เหนื่อย แต่ถ้าสุราษฎร์ไปให้ได้เนาะนะครับ นี่ คันนี้แหละพี่น้องเจอตัวแน่นอนแหละ นี่ คันนี้แหละ ได้เห็นแน่นอน เดี๋ยวเจอแล้วติดใจไปอีกนะครับ นี่ เพิ่งรู้เนาะมันสี่โหมด อยู่อยู่นู่นกันไม่นึกว่ารถน้อยรถมันเยอะแบบกิโลนึงอะพี่จะจะเห็นเลยกิโลนึงสองกิโลเห็นสองกิโลเห็นสองกิโลเห็นนะพี่ อยู่ตามสวนนะ
ทุเรียนสวน ขุดบ่อน้ำมันหรือเปล่า
รวยเลยแหละคนเจ้าของสวนน่ะ
ได้นกทุเรียน
ทุเรียนได้ทุเรียนนะแบบ รวยแต่ละคน เงินเยอะผมบอก คนจันเนี่ย
สอง
สวนทุเรียนมันมีหมดทุกคนนะ
สองกิโลร้อยสามร้อยสี่
ครับ
จากสวน
แข่งกันปลูกทุเรียนนะ ขุดมาเลี้ยงมาพี่น้องนี่ดูนะครับนี่ ใครอยากก็ไปทำตามนะดูวิธีได้นี่ นี่ พื้นที่เรานะก็ดินน้ำเค็มดินน้ำกร่อยนะครับเราทำงานอยู่ตอนนี้ อย่าลืมนะครับนี่ แต่เห็นคลิปเห็นแล้วแล้วอย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับ กับรอลุงคนรักเมคโครเนาะนะครับผม <laughs> นี่ครับนั่งห้องโทนก็นั่งสนิมสบายแอร์เย็นฉ่ำ นี่เย็นมาก ถ้านั่งมารู้สึกว่าจะเย็นกว่ารถ ค่ายอื่นนะเนี่ย เย็นจนถึงไส้อะ
เอาไง
เย็นจริงนะพี่กิตไม่ไม่ได้พูดเล่นเนาะ ตั้งมันเย็นเนาะพี่เนาะ คันอื่นก็ไม่ได้เย็นขนาดนี้นะ ใกล้สุดแล้วครับใกล้สุดแล้ว วันนี้เป้าหมายเราสามทุ่มสี่ทุ่มเนาะ หรือ ตีสิบนะครับตีสิบตีสายตีสิบตีเก้า ขุดอยากใหญ่อยากเล็กก็ช่างครับพี่กิตต้องแบ่งสองข้างอย่างเดียวใช่ไหมพี่
แต่งข้างเดียวก็ได้แต่ต้องกลับไปแต่ง
ถ้าแบ่งข้างเดียวต้องกลับไปแต่ง
แต่งไม่ถึง
อ๋อหมายถึงต้องกลับไปแต่ง
มันต้องเดินกระตุกตรงกลางไป
อ๋อแล้วไปไปรูปมานะ
เสียเวลา
อ๋อ อ๋อ
ก็ฝังว่าขึ้นดิน มันจะด้านเดียวเลย
ครับ
ฝั่งนี้ขึ้นฝั่งเดียว ก็จำกัดลงฝั่ง
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ปูมันเท่ากันมันใช้ดินเยอะ
ครับ
ต่ำอยู่หน่อย เดินเหยียบได้เลย
อ๋อเข้าใจแล้ว เห็นภาพแล้วถ้าว่าปูถ้าคุณเออแต่งทีเดียวไอ้ไปทีเดียวมันต้องกลับไปแต่งอีก เพราะว่าบางทีมันมันไม่มันไม่ถึงไงพี่ อืม
เอาแต่เอาแต่ขอบมันให้ได้
แต่งขอบอีก
เอาขอบมันอย่างเดียว
ครับ
เน้นขอบก็กลับไปแต่งทีหลัง
อ่า
นั้นชานนั้นเบิร์ม
แบบนั้นมันช้าแหละ
จ้า
โอ้โห เนี่ยครับ คลิปนี้ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็ จะหกโมงทุ่มหนึ่งแล้วยังโอ้ทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย
ไปหก
ฮะ
สิบเจ็ด
อ๋อสิบเจ็ด
ห้าห้าศูนย์
โอ้เมาแล้วเมากาวแล้วเนี่ยเลขสิบเจ็ดมันนึกว่าทุ่มหนึ่ง นี่ครับ ดูกันนะครับเป็นความรู้เนาะนะครับใครสนใจก็ ชอบฝีมือการขุดนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับผมนี่ซานี่เรา สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะนี่สวยๆเลยนะครับ ฝากด้วยฝากด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับ นั่งบายบายสไตล์ เมคโครเนาะสวัสดีครับ